ในที่สุดก็ถึงชั้นบนสุด เผลอๆพวกเราอาจจะกำจัดบอสได้ละมั้ง นี่คือบอสด่านที่สองงั้นเหรอ บ้าเอ้ย จะกำจัดมันได้ยังไงเนี่ย พวกเราไม่ไหวหรอก รีบถอยกันก่อน ทุกคนหนีไปซะ บัดซบเอ้ย ถ้าเป็นบอสก็คงออกไปจากประตูบานนั้นไม่ได้สินะ แค่ออกไปได้ก็จบเรื่อง นี่มันอะไรกัน แม่เอ้ย ขวางพวกเราไว้ไม่ให้ออกไปเหรอ แล้วทีนี้จะทำยังไงดี ตั้งสติก่อนสิพวกโง่ ต่อให้เป็นแบบนั้นมันก็แค่เกม เวรเอ้ย ไว้ชีวิตฉัน อักอักอักช่วยด้วย บอสของด่านนี้อยู่ที่ชั้นบนสุดของตึก แน่นอนว่าบอสน่ากลัวมากแต่ปัญหาก็คือเงื่อนไขในการเคลียร์ quest นั่นคือจุดเริ่มต้นเป็นเงื่อนไขในการเข้าไปในห้องบอส หรือก็คือเฉพาะคนที่มาจากด่านแรกเดียวกันเท่านั้นที่จะเข้าไปด้วยด้วยกัน บอสมีเพียงแค่ตัวเดียว แต่ทีมต้องการกำจัดบอสถึงสองทีม สรุปก็คือหนึ่งในสองทีมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่สามารถเคลียร์ quest นี้ได้ หากเคลียร์ quest ไม่ได้ก็ต้องพบเจอกับบทลงโทษ ไม่ว่าทางเลือกไหนก็ไม่มีความปราณีใดๆเลยสักนิด ก็คงงั้นแหละ เพราะฉะนั้นทีมที่ไปล่าบอส ทีมหลังก็น่าจะ ยึดพื้นที่ใต้ดินเอาไว้ด้วยแฮะ เอ๋ ลีจงฮยอน อะไรเนี่ย นายยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ ฉันต่างหากที่อยากพูดคำนั้น ค่าความสามารถนายยังคงเท่าเดิมไม่น่าเชื่อเลยแฮะว่านายจะยังรอดชีวิตได้ นั่นสินะ เพราะโชคช่วยนะ ไม่เจอกันแป๊บเดียวสุภาพขึ้นเยอะเลยแฮะ แหม เขาได้เห็นพี่เซฮันต่อสู้แล้วก็ต้องสุภาพนั่นแหละค่ะ อึก พอดีเลย พาฉันไปพบประธานนักเรียนหน่อยสิ พี่ฮยอนกูลอีกแล้วเหรอ อืม เข้าใจแล้วมาทางนี้ ดูนั่นสิ ที่นี่คือ ฐานทัพของพวกเรา อะ คนคนนั้น คนที่ต่อสู้กับมิโนทอร์ในตอนนั้น ให้ตายสิ ยังมีคนอยู่เยอะ Observer ก็เยอะตามเต็มไปหมด คือว่านะ คนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดอยู่ด้วยกันตั้งแต่ด่านก่อนหน้านี้เลยเหรอ ด่านก่อนหน้านี้ทำอะไรเหรอ ทำไมผู้คนถึงได้มองพี่ที่นี่ด้วยสายตาแบบนั้น ไม่มีอะไร ก็แค่ในระหว่างที่คนอื่นวิ่งหนี ฉันกำจัด monster ไปเท่านั้นเอง กำจัด monster ก็แค่ monster อะไร ผู้เฝ้าประตูมิโนทอร์ มีตัวแบบนั้นออกมาแล้วเหรอ ไม่สิ พี่เนี่ยนะกำจัดมันได้ ใช่แล้ว แหม ต่อให้โกหกกันก็เล่นใหญ่จัง เรื่องจริงงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ทำได้ไง สถานการณ์มันพาไปให้ตายสิอธิบายให้ อธิบายดีๆ อธิบายให้ดีๆไม่ได้หรือไง คุณเซฮัน คุณยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วยสินะครับ โล่งอกจริงๆครับ ไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น สรุปก็คือ ก่อนอื่นเลย ผมได้มาเฝ้าที่นี่เพราะมาถึงช้าครับ เนื้อหาตรงกับที่มินอาไปสืบมาเป๊ะเลยแฮะ ถึงอย่างนั้นก็ต้องกำจัดบอสให้ได้ก่อนพวกที่อยู่ข้างบน และขับไล่ไอ้พวกที่ยึดพื้นที่ให้ออกไปสินะครับ แต่พวกเราคงจะรับมือกับกองกำลังที่มาถึงก่อนไม่ไหวยังไม่ไหวนะครับ แล้วบอสที่พวกเขากำจัดไม่ได้ พวกเราคงกำจัดไม่ได้เหมือนกัน ทำได้ครับ ว่าไงนะครับ ก็แค่ลากไอ้พวกที่พยายามผูกสิทธิ์ขาดในการกำจัดลงมาข้างบนไงครับ